คนตื่นธรรมะอาจารย์
ก็มันตื่นคืออย่างที่เคยบอกมาทุกรายการแล้วว่าเราเริ่มต้นจากการที่เราตื่นจากไสยศาสตร์คือศาสตร์ในการหลับไหล
ครับ อ่า
แล้ววันหนึ่งเราเข้าใจหลักคำสอนแล้วก็มาตื่นรู้อยู่กับหลักคำสอนพระพุทธเจ้าคือพุทธศาสตร์
ครับ
มันมีไสยศาสตร์กับพุทธศาสตร์เนี่ย
อ่า
เวลาเราตื่นจากการหลับมันจะเรียกว่าอะไรมันก็จะเรียกว่าตื่น แล้วเราตื่นในอะไรก็ธรรมะพุทธเจ้าก็ต้องเป็นธรรม
อ๋อ
และใครเป็นคนตื่นก็กูเองก็คือคนทั่วไปสามารถตื่นได้หมดก็เลยเป็นคนตื่นธรรม
อ๋อ อาจารย์กับครูใครครับวันนี้เรา
มันเป็น
<laughs>
ทุกคนคะแป๊บนึงนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญแป๊บนึงนะ
feeling มันเป็น feeling ไง
อาจารย์เคยตอบธรรมดาธรรมดาไหมก่อนจะมาตอบแบบนี้อาจารย์
คะเดี๋ยวฉันหาก่อน หาที่ก่อน
เคยแรกๆก็ลองผิดลองถูกกับไลฟ์สดนี่แหละมันก็ลองพูดหวานๆดู
ครั้ง อ่า
ไม่ได้เรื่องมันรู้สึกมันฝืนกับตัวเองคนก็ไม่ค่อยฟังตอนหลัง
นะจ๊ะ
ทุกคนแป๊บนึงนะคะ
มาใช่มานะจ๊ะนะจ๊ะอย่างเงี้ยพอเวลาตอนหลังมาเรารู้สึกว่าถ้าเราพูดเป็นตัวเอง
นะ
มันจะคล่องปากกว่าตอนหลังมาก็เลยคล่องปากเลยอย่างที่เห็นก็คือด่าฉ่ำอย่างเดียวเนี่ย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นที่มาถึงว่าคนเราติดตามเราชอบเราเป็นกระแสได้ก็เพราะว่ามันเป็นแบบเนี้ยเพราะเราด่านี่แหละ
ครับ ครับผมแฟนๆนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับอาจารย์แชร์ไปได้ยังอาจารย์แชร์ไปได้ยังด้อมอาจารย์หลายล้านนะเนี่ยนะ
แชร์ไปหรือยัง
ใช่ด้อมเยอะ
ครับมาแชร์กันหน่อยมาเชียร์ได้นะ
ใช่
มอบของขวัญก็ได้เราหลายแพลตฟอร์มวันนี้
ใช่
นะครับเขามีจุดเปลี่ยน
มีกี่แพลตฟอร์มก่อน
บ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้า
อ่า อ๋อใช่ใช่คือมีไปทุกแพลตฟอร์มเลย
ดีนะไม่ทัน ไปทุกแพลตฟอร์มเลย
ไปทุก
แป๊บ
นะครับ
แพลตฟอร์ม
นึงนะคะ
ไลฟ์
แล้ว
ทุกคน
แรง
ชื่นชมมากที่เห็นพี่ปองจับมันไม่รู้นะใครเป็นคนไปแบบเอาพี่ปองมานั่งเก้าอี้แบบนี้
ช่วยกันดูหน่อยนะคะในนี้ช่วยกันดูช่วยไปดูกันในช่อง ของ พี่สมปองนะคะ
แล้วก็แบบมา talk แบบนี้มันคือใช่เลยเนี่ยสมปองแล้วแบบนี้สมปอง talk อะไรแบบนี้
คิดถึงตอนเป็นพระมหาสมปองกับพระมหาไพวันตอนนั้นใช่ไหม
อย่างนี้เลยไม่งั้นเดี๋ยววิชามันจะหายหมดรู้เสียดาย
จุดเปลี่ยนของอาจารย์คำถามนิดเดียวอาจารย์แบบเปลี่ยนตอนไหนอาจารย์แบบคำถามแรกเลยที่ทำให้อาจารย์แบบมาเวนี้
อืม
มันไม่ใช่คำถามมันเกิดจากโควิดเราจะตาย
นะ
มันก็เลยเปลี่ยนเลยนับจากวันนั้นก็เริ่มเร่งทำความเพียรปฏิบัติจนวันนึงเราเข้าใจได้เราก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเคยมีความเห็นผิดมา
สวยมากค่ะชุดม่วงสวยมาก ชุดม่วงหน้าเขียวสวยมากค่ะ
มันไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตเราจริงเลยเรามีแต่มโนเพ้อพบไปเองเวลาปัจจุบันเราก็เลยลองเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเวใหม่พอเวลาเราเคยทำแบบเดิม
ครับ
ขอบคุณสำหรับธงนะคะ
มันไม่มีอะไร มันไม่ได้เจริญพอเวลาเราเปลี่ยนเวใหม่กลับกลายเป็นความเจริญมันเกิดขึ้นเราก็เลยเริ่มต้นในการใช้ชีวิตแบบนั้นมาด้วยการปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า
ของขวัญมาได้นะคะ
อืม
เขาเป็นคนตื่นธรรมเราถ้าเราสองคนตื่นให้เป็นตื่นอะไรดีฮะ
ค่ะ พูดได้เหรอ
ได้สิพูดได้เลย ผมสดนะพูดได้เลย
แรงมาก
อย่าพูดเลยอย่าพูดเลยอย่าพูดเลยก็ตื่นอะไรล่ะก็ตื่นตื่นนอน
มองกล้องมองกล้องเลย
ตื่นเถิดชาวไทยค่ะ
แต่ละอวยพี่ไม่เอาดิ
ไม่เอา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 ตื่นทุเรียนตอนนี้ตื่นทุเรียน
คุณโมนาเขียวคืออะไรอยากแกล้ง
ตื่นทุเรียนแพรรี่ตื่นทุเรียน
อ่าแพรรี่คนตื่นทุเรียน
สมปองคนตื่นเมีย
ทำไมต้องตื่นเมีย
ว่าตกใจสิ หน้ามันเยิ้มเลยอ่ะ
เมียต้องตื่นพี่ปองพี่ปองตื่นเมีย
พี่ตื่นเมียจริง
อ๋อเป็นคนกลัวเมีย
พี่ส้มพี่พูดเลย
อ่า
นะโอ้โหนี่คือจุดเปลี่ยนนะอาจารย์เคยโดนทัวร์ลงไหมผมเคยเห็นอาจารย์แบบคนเอาไปตัดต่อเป็นอะไรสมัยเป็นหมอดูพูดอย่างนี้พอมาเป็นคนตื่นธรรมพูดอย่างนี้อาจารย์มีผลอะไรบ้างไหมอาจารย์
คนตื่นเมีย ค่ะ
ไม่มีผลอะไรมันทัวร์ลงมาเป็นเรื่องปกติคนพูดมันขัดแย้งกับผลประโยชน์คนมันก็ต้องทัวร์ลงเป็นเรื่องธรรมดา หน้าที่เราก็คือยืนหยัดอยู่บนหลักสัจจะความจริงแค่นั้นเองคือเราจะไปหวั่นไหวกับใครทำไมในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นของจริงอะไรเป็นของไม่จริงเราชัดเจนกับเหตุปัจจัยเหล่านั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรหน้าที่เราก็คือทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดเพราะประโยชน์ที่เราปรารถนาคืออยากให้คนมีโอกาสได้ยินได้ฟังได้ตื่นรู้ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นใครทัวร์ลงเมื่อก่อนอาจารย์พูดอย่างหนึ่งก็ใช่ก็กูเคยเห็นผิดแต่ปัจจุบันไม่มีความเห็นถูกมันก็ต้องเปลี่ยนวิธีการพูดใหม่ในเมื่อเราเคยผิดแล้วเราเปลี่ยนตัวเองให้ถูกต้องมันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอคนดีชอบแก้ไขคนจังไรชอบแก้ตัวก็ลองแก้ไขตัวเองไงดีกว่าคนจังไรไหมล่ะ
โอ
เอ้
แค่นั้นเอง
อถูก
แล้วมองมาทางนี้ด้วย
น้องฟอร์ดไปเข้าห้องน้ำค่ะ
จังไรเน้นมากเลยทีเดียว
ก็ต้องสองคนแหละก็ต้องสองคนแหละ
เออ รู้เมื่อไหร่จุดเปลี่ยนของเรา
จะเปลี่ยนอะไรคะ
ว่าเราเป็น
เป็นอะไร LGBT เหรอ
ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่นะคะ
มีคนถามพี่ว่าท่านพระมหาไพวันเป็นไหมท่านพระมหาสมปองเป็นหรือเปล่าพี่ตอบไงรู้ไหมจำได้ไหมที่เคยพูดในรายการนะ ผมไม่รู้ว่าไพวันเป็นหรือเปล่าผมรู้แต่ว่ามันเป็นน้องผม
หนูถามก่อน
เฮ้ยซึ้งก่อนสิซึ้งก่อนสิ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ไม่รู้
ดูโหนกระแสเราเครียดมาดูนี้ดีกว่าค่ะ
ไพวันเป็นหรือเปล่าผมรู้แต่ว่ามันเป็นน้องผม
มีแต่ความสนุก
เอาใหม่พูดใหม่พูดใหม่
ท่านไพวันเป็นหรือเปล่าท่านปองอ๋อผมไม่รู้หรอกว่าเป็นหรือเปล่าผมดูไม่ออกจริงๆผมรู้แต่ว่ามันเป็นน้องผม
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะรายการพี่สมปอง
ตอแหลแล้ว
คุณปอง ใช่อาจารย์ชัดมากตีเลยอาจารย์ จุดเปลี่ยนรู้ว่าตัวเองเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
หนูถามก่อนพี่ปองคิดไหมว่า
ช่องจริงบ้านฟ้านะคะ
อีตัวดักแด้มันจะรู้ไหมว่ามันเป็นผีเสื้อตอนไหน
เป็นชื่อของพี่สมปองเลยค่ะ
มันน่าจะรู้นะ
มันไม่รู้หรอก
<laughs> มันไม่รู้หรอก
มันไม่รู้หรอกคิดว่าหนอนผีเสื้อมันรู้ไหมว่ามันจะเป็นผีเสื้อตอนไหนมันไม่รู้หรอกรู้ไหมว่าอีตัวแมงเม่ามันจะเป็นปลวกตอนไหนมันไม่รู้หรอกมันก็เหมือนกันคนเราใช้ชีวิตแต่มันไม่มีคนบอกได้หรอกว่ามึงอีก5
อ่า อ่า อ่า
ปีข้างหน้ามึงจะเป็นกระเทยนะมันไม่มีทางรู้ตัวว่าโอ้จะรู้เหรอเหมือนอนาคตอ่ะมันไม่มีอันรู้ใช่ไหม
เออ ครับ
มันก็ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนใช่ไหมล่ะอตีตังนานวาขมัยยะนปฏิกังเขอนาคตังจะไปเพ้อฝันอนาคตมันไม่ได้เราใช้ชีวิตไปโดยความที่เรามีความ
ขอบคุณนะครับ
รู้สึก ตัวทั่วพร้อมอ่ะแบบที่อาจารย์เบียร์ชอบใช้คำพูดนี้เรามีความ
รู้ตัวทั่วพร้อม
รู้ตัวทั่วพร้อมเราก็ใช้ชีวิตไปโดยการเรียนรู้สังเกตสังกาตัวเราไปแล้วเราก็
ครับ อืม
อาศัยการเรียนรู้การสังเกตสังกาตัวเองนี่แหละในการที่เราผลิบานแล้วก็งอกงามหนูใช้คำนี้ก็แล้วกันนะไม่ว่าใครจะมองว่าการเป็น LGBT เป็นเรื่องอาจจะมีในบางมุมในสายตาของบางคนที่แบบยังติดกรอบหรือยังรับไม่ได้แต่สำหรับหนูว่าไม่ว่าการเป็นอะไรในลักษณะที่เรามีความคิดที่มันเติบโตขึ้น
อืม
เป็นหลักเป็นการมากขึ้นหรือชัดเจนมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะหนูรู้สึกว่ามันเติบโต
ครับ อืม
ชีวิตหนูเติบโตขึ้นพร้อมกับการที่หนูรู้สึกว่าพร้อมแล้วที่เราจะเป็น
ถูกต้องค่ะช่องพี่สมปองค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนแห่งเขาเรียกว่าอะไรนะพรายมัน
ไปมันอีกแล้ว
ให้กำลังใจคนที่เป็นพรายมันแล้วคนเป็นพรายมันมาบวชได้ไหมคนที่เป็นแบบว่า LGBTQ เนี่ยมาบวชได้ไหม
ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่นะคะ
ก็ถ้ามันอยู่ในลักษณะที่มันไม่ผิดองค์ประกอบมันก็บวชได้มันบอก5 ประเภทไงก็
อืม
ไปบวชกับคนที่เขารู้พระวินัยก็แล้วกันบางสำนักไหนที่เขารังเกียจเดียดฉันหรือเขาบอกว่าไม่ได้เลยเขาไม่รับก็อย่าไปบวชแต่จะไปบวชมันไม่ได้บวชด้วยความรู้สึกว่าอยากไปเรียกร้องสิทธิ์อันนี้ก็ต้องเอาอย่างนี้ก่อนให้ชัดก่อนว่าเรื่องการบวชมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการแค่ไปเรียกร้องสิทธิ์ว่าฉันเป็น LGBT ฉันอยากใส่ผ้าเหลืองฉันอยากจะบวชบวชเข้าไปแล้วก็เป็นพระ LGBT แล้วก็เรียกร้องความเป็น LGBT ฉันอยากจะเป็นพระ ตุ๊ดพระแต๋วอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แต่เราก็ต้องพึงระลึกว่าเราบวชเพราะเรามีความศรัทธาตั้งมั่นจริงๆในพระรัตนตรัยเราอยากบวชด้วยความศรัทธาในพระรัตนตรัยอยากไปอบรมบ่มเพาะอุปนิสัยและเราให้คำมั่นสัญญาต่อพระอุปัชฌาย์ได้ต่อพระกรรมวาจาจารย์ต่อพระอนุสาวนาจารย์ได้ว่าจะอบรมขัดเกลาอุปนิสัยตัวเองและเป็นภิกษุให้ดีตามกรอบพระวินัยไม่แพ้กับคนที่มันบอกว่ามันเป็นชายแท้มันทำได้ถ้าหล่อนเป็นกระเทยแล้วหล่อนไปบวชหล่อนทำได้เท่ามันหล่อนก็บวชได้มีศักดิ์ศรีเท่ากันเป็นพระศีลเท่ากันไม่ใช่บอกว่าพระชายแท้ศีล227พระกระเทยเหลือ140ข้อ
ขอบคุณค่ะ แรงมาก สวัสดีค่ะพี่จุ๋ม
ก็ศีลเท่ากันนะถ้ารักษาได้ก็คือได้เป็นภิกษุเหมือนกัน
เสียดายจริงไหมล่ะ
หาไม่เจอก็ดูช่องนี้แหละค่ะ
ได้ตอบอะไรไม่ชัดบ้างไหม
ไม่ได้มันก็ตอบไม่ชัดเพราะว่าถ้าตอบไม่ชัดเดี๋ยวมันก็แตกประเด็นไปอีกขี้เกียจพูดหลายรอบ
เสียดายเวลารายการเราหมดแล้วนะครับ
อ้าว ทำไมสปอนเขาซื้อเวลาแค่นี้เหรอ
กูตอบแบบ แล้วศาสนา
เฮ้ย
เลิศเลิศเลิศ
ดีนะวันนี้ออน3 ทุ่ม
ทำไมฮะ
ถ้าออน1 ทุ่มไม่มีคนดู
ไปอยู่โหนไป
เพราะอะไรอ่ะ
พี่หัวมัน
อยู่โหน ไปอยู่โหนหมดค่ะ
นี่ก็ขยันทำรายการ
วัน นี้รถทัวร์วิ่งไปแถวราชบุรีวันนี้
โอ้
เลิศ
เหมือนรู้นะ3 ทุ่ม
เราพูดได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องพูดละเอาเรื่องเราดีกว่า
นะ เนี่ยน้องน่ารักมากเลยนะครับแล้วศาสนาที่โดนทัวร์ลงในช่วงนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
เอาเรื่องเราดีกว่า ไหน
ก็เนี่ยแหละ
ถามอาจารย์เบียร์ไหมให้อาจารย์เบียร์ตอบบ้าง
อาจารย์เบียร์หน่อยครับอาจารย์เบียร์ครับ
ศาสนาที่โดนทัวร์ลงทำไมนะ
พุทธศาสนาเราช่วงนี้โอ้โหพระโดนเยอะแยะมากมายเลยไปทำตัวเองหรืออะไรยังไงอาจารย์อยากจะบอกพระยังไง
มันก็ต้องดูอ่ะคือเวลาทัวร์ลงมันก็ต้องยอมรับให้ได้ไม่ว่าจะพระจะฆราวาสมันก็โดนทัวร์ลงกันทั้งนั้นน่ะอาจารย์ก็โดนทัวร์ลงเป็นฆราวาสก็โดนได้คุณแพรรี่ก็โดนคุณมหาสมปองก็โดนทุกคนมันโดนหมดอ่ะมันโดนกันทุกคนไม่ว่าจะวงการไหนมันก็โดนได้ถ้าเราปฏิบัติตัวดีความจริงนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ไม่ว่าทัวร์มันจะลงหนักหนาสาหัสแค่ไหนเราจะผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ถ้าพระทำตัวไม่ดีพระโดนทัวร์ลงพระก็ต้องรับผลของการกระทำจากการทำไม่ดีของพระเองแต่ถ้าเราทำตัวดีพระทำตัวดีทุกคนทำตัวดีก็รับผลของการปฏิบัติดีนั้นธรรมะย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมใครปฏิบัติตามธรรมได้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นไงเพราะฉะนั้นไม่ว่าทัวร์จะลงอะไรก็แล้วแต่ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยของทัวร์ทัวร์มันก็สารแหน่เรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องปกติหน้าที่เราคืออะไรยอมรับไปตามความเป็นจริงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตามเหตุตามปัจจัยแค่นั้นเอง
มาแล้วค่ะตัวดี นางตัวดีมาแล้ว ใคร ใครสวย ใครสวย โกหก
โอ้ฟังไกลไปอาจารย์อาจารย์อยากมาใกล้ๆได้ไหม
เอาขยับหนูว่ามันไกลเกินไป
ขอบคุณค่ะ
หนูจะทำให้ศีลอาจารย์มัวหมองไหม
ฮะ
เดี๋ยวเขาว่าจะถือศีลแปดอาจารย์เขาถือศีลแปดนี่จะไปพรหมโลกแล้ว
ถือศีลแปดฉันมื้อ เรียกใช้ฉันมามื้อเดียวโอ้
ถ้าไม่นิพพานชาตินี้ไปพรหมโลกแล้วถือศีลแปด
โห
ไอเรานี่ยังอยู่กามาวจรอยู่ขอเสพกามก่อนยังไม่พอ
อุ้ยขำแรงมาก
ขอเสพกามก่อน
อะไรนะ
ขำแรงมาก
ของผมเถอะอีก
เดี๋ยวไป
ครับโอ
อีก้
ขำแรงมาก
นิมนต์ค่ะ
เลียวไหมรายการพี่เลียวไหม
นิมนต์ค่ะนิมนต์
เดี๋ยวอีกแบบนี้แหละ
อยากให้ขยับก็ขยับ
นิมนต์
อาจารย์เบียร์เคยโดนทัวร์ลงก็บอกไปแล้วไงเมื่อกี้
ก็ตอบไปแล้วอ่ะเออ
ไม่ฟังนะเราเนี่ย
<laughs> ต้องตื่น
ใจไก่เกลียก็มาถามเราอ่ะ
ถ้าอาจารย์เบียร์ไม่โดนทัวร์ก็ไม่มีใครในนี้แล้วโดนทัวร์แล้วแหละถ้าอาจารย์ไม่โดน
คนที่จิตใจไม่ค่อยเข้มแข็งเรื่องโดนทัวร์ลงอีกสักนิดนึงอาจารย์แนะนำเขาหน่อย
ฟอร์ดโกหกค่ะ
เมื่อก่อนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาจารย์โดนทัวร์ลงแบบหนักหนาสาหัสมากโดนทั้งทัวร์ด้วยทั้งใส่ร้ายป้ายสีด้วยทุกอย่างเลยแต่เราก็ผ่านมาได้เพราะว่าเราซื่อตรงต่อการกระทำของตัวเราเองเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราทำทุกอย่างอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นไม่ว่าทัวร์จะลงแค่ไหนก็ตามจะลงฉ่ำแค่ไหนก็ตามถ้าเราอดทนอดกลั้นต่อมันได้พระเจ้าสอนให้เรารู้จักอดทนอดกลั้นผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจักทนอยู่ได้เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการใช้ชีวิตของเราในการทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเรามีเป้าหมายอะไรถ้าเรามีเป้าหมายชัดไม่ว่าใครจะลงขนาดไหนเราจะไม่ย่อท้อต่อเป้าหมายนั้นเลยเพราะเราจะเดินไปถึงเป้า
ครับ อืม อืม
ขอบคุณน้องนิรินนะครับขอบคุณน้องนิริน
หมายนั้นให้ได้เพราะฉะนั้นใครที่เคยโดนทัวร์ลงแล้วเกิดความอิจฉาละอาใจไม่อยากใช้ชีวิตต่อไปรับไม่ได้ไม่อยากทำงานต่อแล้วอยากเลิกคนแบบนี้แสดงว่าเป้าหมายไม่ชัดเจนเมื่อเป้าหมายไม่ชัดเจนเขาย่อมล้มเลิกแล้วก็เกิดความหวาดกลัวต่อสิ่งนั้นได้แต่ใครเป้าหมายชัดเจนเขาย่อมเดินสู่ความสำเร็จในชีวิตเขาได้ไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดเผชิญหน้าเพียงอย่างเดียว
ขอบคุณน้องนิรินนะครับ ขอบคุณน้องนิรินนะครับขอบคุณพี่อัญชลี ขอบคุณพี่สุค่ะ
สไตล์แพรรี่ครับให้กำลังใจคนที่โดนทัวร์ลงเคยโดนทัวร์ลงไหมคุณ
อะไรนะคะ
คุณเป็นคนพูดจาสุภาพอ่อนหวาน
โอ้กล้าพูดเนาะโอ้ยตายแล้ว
มองอะไรในแง่บวกตลอดคุณเคยโดนไหม
บวกได้ก็บวกเลยอันนี้คือข้อดีหน่อยหนูรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นภูมิคุ้มกันนะเนาะมันเหมือนโรคแบบว่า เป็นโควิดนะถ้าไม่ฉีดวัคซีนหนักไหม
อ่า
หนักแต่ถ้าเคยผ่านวัคซีนมา
น้องฟอร์ดอยู่นี่ค่ะ
หนักๆมันก็จะ
เบา
เหมือนกันหนูว่าการใช้ชีวิตก็เหมือนกันโดนทัวร์ลงกับทุกเรื่องเลยถ้าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วอะรู้จักวิธีการรับมือกับมันแล้วอะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วอะเพียงแต่ว่าประเด็นสำคัญคือทัวร์ลงอะมันไม่สำคัญเท่ากับเราทำอะไรกับทัวร์ต่างหาก
อืม
หมายถึงว่าเราทำอะไรให้มันเกิดทัวร์ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเราพูดเราแสดงออกมันอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลมันไม่ได้เป็นการสร้างความเดือดร้อนให้ใครมันไม่ได้เป็นแบบอย่างที่เสียหายอะไรไปแคร์มันทำไมล่ะทัวร์ลงก็ดีบ้านหนู3
ครับ
ไร่มาเลยค่ะ
เลิศเลิศ
แนะนำการด่าคืนหน่อยสิ
จอดได้กว้างๆเลย
แนะนำการด่าคืนหน่อยสิ
อะไรนะ อ่ะ
เอาคืนน่ะ ยังไงดี
เอา ลองด่ามาก่อนสิลองเม้นโง่ๆมาก่อน
เอาไม่ได้เลย
ลองเม้นโง่ๆมาก่อน
เอาลองเม้นมาสิ
มาช่วยเม้นโง่ๆมาสักนิดหนึ่งฮะ
ก็ลองเม้นมาสิ
ให้อาจารย์ด่านะแพรรี่ด่าผมไม่น่าจะด่าเป็นนะ
งั้นซ้อมจากการด่าเจ้าของรายการก่อนเลย
ไม่ได้เปิดเปล่าเขาถามไม่ได้เปิดเปล่าอ่ะเขาถามไม่ได้เปิดเปล่า เปิดไหมเนี่ย
แล้วมันเปิดจริงไหมอ่ะ
เออ
เปิดอยู่ปกติใช่ไหม
อ่ะไม่เราเปิดปกติแต่เขาถามว่าไม่ได้เปิดเปล่าอ่ะตอบยังไง
แล้วลำโพงมึงอะปิดอยู่ปะล่ะ ไม่มีเลยค่ะเสียงไม่มีเลยค่ะหรือว่าแบบอ่ะเด็กลองเช็คดิทำไมลูกค้าบอกว่าเสียงไม่มีเลยเสียงปกตินะคะบอสอ๋อเสียงอันนี้ปกติแต่โทรศัพท์มึงอะไม่น่าจะปกติแล้ว
มาพิมพ์เป็นเพลง ปกติเหรอพี่เหรอ
เช็คลำโพงก่อนเลยค่ะมึงปิดลำโพงชาตินี้มึงจะได้ยินปะล่ะ
เออ
ทุเรียนมันหายไป2 ขีดนะคะ
รายการของ
ทำไมมันไม่ตรงล่ะคะ
ถ้า
พี่
ตอน
มึงอยากให้น้ำหนักไม่หายมึงก็ไปแดกขนุนโดนน้ำหนักไม่หายแต่ถ้ามึงจะแดกทุเรียนมึงก็ต้องรู้ว่าทุเรียนเวลามันสุกกับน้ำหนักมันจะลดลงหรือว่าทุเรียนแพงมากค่ะแพงมากก็ไปปลูกแดกเองสิ5
สมปองค่ะ
ปี 5 ปีมันก็ได้กินแล้วมึงอยากได้ของถูกมึงก็ไปปลูกแดกเองสิ5 ปีก็ได้กินแล้ว
ผมหัดพูดบ้างได้ไหมเนี่ยผมปลูกมา5 ปีแล้วครับยังไม่ได้แดกสักลูกเลยครับอย่างนี้นะ
แล้วก็อย่าบ่น
โอ
ก็อย่าบ่น้ก็ซื้อของอะไรที่เราทำเองไม่ได้ซื้อเขากินก็เลือกเอาสิเหมือนมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ย
อ่า
จนมากชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้กินทุเรียนแล้ว
น่ะ
มึงบอกว่ามันหนูก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของการที่คุณจนหรือรวยแต่มันเป็นความผิดของคุณที่หนึ่งคุณไม่รู้จักเลือกร้านไม่รู้จักเลือกคนของดีราคาถูกมีไหมมี
อืม
เขาบอกว่าอยู่ช่องนี้ดีกว่าเพราะมีฟอร์ด
แต่ก็เลือกเอา ของก็เหมือนกันถ้าเราอยากใส่เสื้อผ้าเรามีงบจำกัดเนี่ยไปยืนตะโกนอยู่หน้าห้างอย่างเงี้ยบอก
เขาบอกว่าอยู่ช่องนี้ดีกว่ามีฟอร์ด จริง
จะไม่มีฉันจนฉันคงไม่มีโอกาสได้ใส่เสื้อผ้าแล้วชาตินี้มึงก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่แหละทั้งที่มึงสามารถ
อืม
ช่องก๊อปปี้ฟอร์ดค่ะอยู่ช่องนี้แหละ
ซื้อเสื้อผ้ามือสองหรือเสื้อผ้าราคาถูกที่มันพอมีคุณภาพและเราใส่ได้ตามงบตามเงินของเราได้เนี่ยมันไม่ดับความทุกข์มันไงมันจะไปดับที่คนอื่นมันจะไปดับได้ไง
ขอบคุณนะคะพี่วรรณา
วันนี้ถามเขาถ้ารางวัลของความซื่อสัตย์คืออะไรครับอาจารย์เบียร์ครับ
ขอบคุณพี่อัญชลีมาก
รางวัลของความซื่อสัตย์ไม่มีหรอกมันจะมาหาอะไรกับความซื่อสัตย์มึงซื่อสัตย์กับตัวเองให้ได้ก่อนมึงยังเที่ยวละลานชาวบ้านอยู่เลยมึงจะหาอะไรความซื่อสัตย์สันดาน
โอ้โห ว่า
จะเอาความซื่อสัตย์ไหนก่อนตั้งสติสัมปชัญญะใช้ชีวิตกับตัวเองใครจะไม่ซื่อสัตย์กับมึงก็เรื่องของมันไม่เกี่ยวกับมึงหน้าที่มึงคือมึงต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง
จบ ต้องซื่อสัตย์ก่อนนะคะ
สันขวาน
ต้องซื่อสัตย์ก่อน เราต้องซื่อสัตย์ก่อนนะคะ
ตอนนี้น่าจะเริ่มพิมพ์แล้วแต่ไม่กล้าส่งกูไม่น่าถามเลย
ดี หมายถึงว่าเราต้องซื่อสัตย์ไม่ใช่ซื่อสัตย์ต้องซื่อซื่อ
เห็นมองไปได้จริงๆเหรอเนี่ย อ้าวคนชอบหาธรรมะแบบเร่งด่วนทำไมเป็นแบบนั้นแพรรี่
เออ ช้างช้าง
ยังไงอะธรรมะแบบเร่งด่วน
เข้าใจเข้าใจให้ด้วยค่ะเข้าใจให้ด้วยค่ะ
ธรรมะเร่งด่วนไงธรรมะฟาสต์ฟู้ด
ขอบคุณค่ะ
คำคมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ทำคำคม
มันไม่ หลายอันมันไม่มีประโยชน์กับชีวิตนะ
ยังไง
คือหลายคนชอบอะไรที่มันเป็นสูตรสำเร็จแบบเนี้ยเหมือนวันนี้หนูไปร้านหนังสือกับแฟนแฟนจะซื้อหนังสือแบบ
แฟนชื่ออะไรนะ
แฟนชื่อน้องปอน
คน
ว้ายตายแล้วว้ายมา FC พี่ฟอร์ด
กล้องหมุนไม่ได้ค่ะกล้องหมุนไปไม่ได้
FC พี่ฟอร์ดม
เขาบวชได้
ไป
าก
นะ
เขาบวชได้ยังฮะ
บวชแล้ว
FC พี่ฟอร์ด
เราก็ไปห่มผ้าเขาอยู่
เอาต่อไปก็เบียดได้สิ
เขาเบียดก่อนเขาบวชแล้ว
FC พี่ฟอร์ดมาก FC พี่ฟอร์ดพี่ฟอ
ทำไมคนเราต้องแบบธรรมะแบบมันใช้ไม่ได้ยังไง
ร์ด กรีดพี่ฟอร์ดค่ะ
ไม่ใช่บางทีด้วยความที่
ครับ
วิถีชีวิตของคนยุคใหม่มันเปลี่ยนไปจากเดิมเนาะจะให้คนไป
อืม
ตื่นทำกับข้าวตี 5เข้าวัด6 โมง 8 โมงเช้ามีเวลาไปนั่งฟังเทศน์ครึ่งวันคงทำไม่ได้หรอกชีวิตที่มันคงมันเร่งด่วนความทุกข์มันก็เกิดขึ้นเร็วแล้วคนมันอยู่กับอะไรร้อยแปดพันเก้ามันมากระทบอารมณ์เร็วอ่ะฉะนั้นมันก็รู้สึกว่าขออะไรก็ได้ที่แบบรู้สึกว่า
ครับ
get เลยเข้าใจง่ายเลยไม่ต้องแปล2 3 4 4 รอบจนถึงจะเข้าใจมันก็จึงเกิดมีแบบคนตื่นทำแบบอาจารย์เบียร์อย่างเงี้ยถามว่าทำไมต่อให้อาจารย์เบียร์พูดแบบนี้เจอดราม่าแบบนี้คนไม่ชอบเยอะแต่คนก็ยังฟังเพราะสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดมันไม่ต้องแปล
พระชื่นจะกดจะตบกอล์ฟทำไม
อืม
มันสามารถเข้าใจได้ทันทีมันใช่มัน get แล้วมันเป็นเรื่องที่มันอยู่กับตัวบางทีเราแค่มองข้ามมันไปหรือมองไม่เห็นแต่อาจารย์เบียร์เป็นคนเห็นแล้วพูดได้แบบตรงอ่ะจี้จุดเลยก็คือรู้ว่ามึงเป็นแผลตรงไหนกูจี้ตรงนั้นเลยอาจจะเจ็บหน่อยแต่หายทันทีอะไรเงี้ย
ครับ อืม โอ
เป็นเหมือนหมอรักษาโรคที่รู้ว่าโรค
้
อรรถรสค่ะพระชื่นอรรถรส
ของคน ยุคนี้มันอยู่ตรงไหน
อาจารย์เบียร์เป็นแบบนั้นไหมฮะสไตล์ธรรมะของอาจารย์
ใช่มันก็เป็นแบบนั้นคือหน้าที่อาจารย์คือด่าส่วนใครจะทำตามได้ไม่ได้เป็นเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับอาจารย์แล้ว
นิดหนึ่งฮะหน้าที่ของอาจารย์คือด่าเลยนะ
ใช่หน้าที่ของอาจารย์คือด่าด่าอย่างเดียวคือเราทำสไตล์แบบหนึ่งคือเพื่อน
ฮะ
สองคือครูอาจารย์ที่มีความสนิทสนมซึ่งกันและกัน
ครับ
การด่าเนี่ยอาจารย์มองว่ามันเป็นการกระแทกให้กิเลสตัณหาอันหนาแน่นหรือความชั่วหยาบเนี่ยมันกระเด็นออกไป
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเวลาเรากระแทกเนี่ยคือบางคนอ่ะกำลังอกหักอยู่อ่ะพอเวลามันฟัง
กลืนน้ำลำบากเลย
พี่เพรรี่เจ้าชู้เหรอคะ
กิเลสตัณหาชั่วหยาบ
ฟอร์ดดูสดใสใช่ค่ะวันนี้ฟอร์ดสดใส
ตอนแรกจะกินน้ำเมื่อกี้กลืนน้ำไม่ลงน้ำติดคอเลยบอกกิเลสตัณหาชั่วหยาบค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
เออ
คืออาจารย์จะใช้คำนี้แบบนี้ตลอดเลยจะใช้คำแรงๆเพราะเรารู้สึกว่าเวลามันแรงอ่ะมันเป็นแบบมันกระแทกทีเดียวเหมือนเวลาสมมุติถ้าเรารู้สึกป่วยแล้วจะต้องออกบรรยายอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
มีครั้งหนึ่งอาจารย์ป่วยหนักมาก
นะ
แล้วเราต้องออกบรรยายเรายังมีงานต่อวิธีการคือจะต้องไปฉีดยาต้องเอายาแรงเดี๋ยวนี้ตอนนี้เพื่อกระตุ้นตัวเองให้กลับมามีให้มันมีพลังเหมือนเดิมอ่ะแต่ท้ายเรากลับบ้านปุ๊บเราก็ล่วงพลอยเหมือนเดิมแต่เราตั้งสติได้มากขึ้นยังทำคมกิจการงานต่อไปได้เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์ด่าเวลาจะกระแทกเนี่ยอาจารย์ต้องการให้เขามีสติรู้ตัวในปัจจุบันขณะตอนนี้เดี๋ยวนี้ว่ามึงกำลังทำอะไรอยู่มึงกำลังทำชั่วอยู่นะ
ใช่ค่ะน้องฟอร์ดอยู่ค่ะไม่เหนื่อย
ครับ
พอเวลามันไม่นั่งปลอบโลงใจเย็นๆนะความชั่วนี้ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นการปลอบกิเลสอ่ะมันเป็นการปลอบอัตตาตัวตนเพราะฉะนั้นเวลาจะกระแทกเนี่ยต้องกระแทกให้หลุดถ้ากระแทกไม่หลุดเนี่ยมันก็จะเกาะนอนในสันดานอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นใครล่ะ
กระแทกครับครับอาจารย์
ใครรับได้ก็รับ
เออ
ครับ
รับไม่ได้ก็เรื่องของมึง
เออ
เดี๋ยว
แค่นั้นเอง
นะชัดนะเออใช่
นี่นะมึงนะเมื่อกี้เนี่ยแล้วแต่มึงเลยนะ
เรื่องของพวกมึงนะ
ไม่เกี่ยวกูนะแล้วอาจารย์กระแทกแบบนี้มันมีผิดจังหวะแล้วพลาดไหมอาจารย์แล้วอาจารย์ทำยังไงครับสมมติ
ไม่มีนะ
ครับ
ที่ผ่านมาเวลาอาจารย์ด่าไม่มีคำว่าพลาดเพราะอาจารย์ด่าตรงเป้าเป๊ะแต่ถ้าจะพลาดเนี่ยคือพลาดเวลาอาจารย์จำผิด
ครับไม่เป็นไรครับ
เช่นการสอนธรรมะอยู่แล้วไปจำผิดจำพลาดเนี่ยมันมีเกิดขึ้นได้เช่นจำพระสูตรนี้ผิดจำเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องราวในสมัยพุทธกาลอันนี้ผิดมันมีพลาดได้ก็พลาดเราก็แก้ไขขอโทษทำคืนต่อธรรมสำรวมระวังให้มากขึ้นศึกษาให้มากขึ้นแต่ถ้าด่าเนี่ยเข้าเป้าทุกดอกไม่มีดอกไหนไม่โดนโดนทุกดอกเสมอ
ครับ ครับ ครับสัญญาได้จาความจำก็ไม่เที่ยงบ้างเป็น
ถูกต้อง
เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
ธรรมดาก็รีบแก้ไขได้
แต่เนื้อหาสาระไม่พลาดเอางี้แล้วกันที่
ขำตลอดเลยอะขำทำไม
พี่แพรรี่ตลกอะเขากำลังขำ
อาจารย์เบียร์พูดคือเนื้อหาสาระก็คือยังตรงต่อแก่น
ใครตลกนะ
พี่แพรรี่ตลก
ธรรมแต่ story เรื่องเล่า
เขา ก็ชอบหัวเราะ
แรงมากแรงมากพี่ฟอร์ดอะ
ตัวผิดอาจจะลืมบ้างซึ่งเรื่องปกตินักกฎหมายยังลืมเลย
มีฝันมีคลิปพี่ก๊อฟบอกว่าไม่สวยไม่สวย
เอาที่ไปขึ้นศาล
ใครคลิปใคร
ท่านยังแม้แต่
คลิปพี่ก๊อฟ
บอกว่าอะไร
เป็นศาลเองท่านยังเปิดตัวบทเลยนะคะ
ตะโกนไม่สวยไม่สวย
ฟ้องได้เลยเพราะฉันพูดเรื่องจริง
เป็นเรื่องธรรมดา
ครับผม
ฉันพูดว่าไม่สวยมันเป็นเรื่องจริง
มีคนบอกว่าผัดกันด่ากันได้ไหมคะ มีอะไร
หมายถึงด่ากันเองเหรอ
ด่ากันเองค่ะ
โอ๊ย ก็ด่ากันเองมันอย่างนี้
คือยังไม่เคยมีการพูดออกอากาศเลยว่าแพรรี่อยากด่าอาจารย์สมปองเรื่องอะไรอาจารย์สมปองอยากด่าแพรรี่เรื่องอะไรอาจารย์เบียร์อยากด่าแพรรี่เรื่องอะไรแพรรี่อยากด่าอาจารย์เบียร์เรื่องอะไร
อ๋อตายแล้วหล่อนนี่จังกล้านะหล่อนนี่จังกล้าเลยแม่ฉันรู้แผนของหล่อนนะหล่อนจะทำให้ฉันสามคนผิดใจกันใช่ไหม ซึ่งไม่มีหรอกมี
ไม่มันยากนะเราสองคนแต่ว่าอย่างนี้มันมีคนฝากด่าแพรรี่บ่อย
ไม่มี ได้เลยมาเลย
ตอนเป็นพระอย่างเงี้ยฝากด่าท่านพระมหาไพวันเลยค่ะเอาไปยุ่งอะไรกับการเมืองเป็นพระอะไรเงี้ย
จ้ะ แล้วมึงมาเสือกอะไรกับกูล่ะ มึงอะตัวดีเลยเป็นสลิ่มตัวแม่แต่ว่าจะมาไปให้คนโน้นคนนี้เขาอย่าไปยุ่งการเมืองมึงพูดได้อยู่คนเดียวแต่กูพูดไม่ได้เพราะว่าไม่ถูกหูมึงมึงไม่อยากฟัง
นี่คือไพวันตอบเองหรือแพรรี่ตอบเองพี่ตอบเขาอย่างไรรู้ไหม
แต่ว่า
ท่านไพวันท่านเรียนทำ9ประโยคท่านเป็นปราชญ์ท่านก็จะมีความคิดที่จะต้องแสดงออกมาตอบนี้จริงๆ
ตอบจริงๆเหรอคะ ตอบแบบนี้นะ
จริงๆพี่ตอบจริงๆเนี่ยไม่มันเลยเนาะพี่ตอบเนาะดูเป็นผู้ดีผู้ดีเกินไปเนาะ
ไม่ใช่มันดูตอแหล
ว้า
ว้ายแรงมากแรงมากอะ
เคยมีแขกรับเชิญด่าเลยด้วยไหม
ตบมืออะไรอ่ะแฟนโดนด่าว่าตอแหลตบมือได้ยังไง
ว่าจะเชิญเทปต่อๆไปอีกนะ
อาจารย์เบียร์อยากด่าอะไรแพร
ถามแพรรี่
ไม่เขาด่า
รี่ไหมครับ
ด่าได้เลยค่ะ
เอา
ถามแพรรี่ว่าตอแหล
แบบที่อาจารย์อยากจริง
เอาดี
เอาเลยค่ะได้เลยเอาทุก
มันเป็นช่วงของการด่ากัน
เต็มที่เลย
เรื่องเลยมาเลย
เอาเรื่องผู้ชายอ่ะ
ถ้าอยากจะด่าไม่มีนะมีครั้งหนึ่งนะอาจารย์ถ้าจะอยากจะด่าจะด่าจริงๆอ่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะที่อาจารย์เขาเคยเอาอัดวิดีโอแฟนคนหนึ่งของเขาอ่ะอดีต
อุ้ย อ่ะ เขาจะด่าพี่แพรรี่แหละ ว้าย เอ้ยว้ายอุ๊ยอุ๊ย
อาจารย์เคยไปออกรายการหนึ่งกับเขาแล้วออกมาเนี่ยเขาขอให้อาจารย์อัดคลิปด่าหน่อย
ฟอร์ด อุ๊ย
แล้วอาจารย์ก็ด่า
อ้าวอ้าวอ้าวยังไง
ยังไง
เลยด่ากระจุยเลย
เฮ้ยลุกแล้วลุกแล้ว
โอ้ยแล้วด่าจนแพรรี่ไม่กล้า
ลุกแล้ว
แล้ว
เอายังไงลุก
ลง
กูลงอาเซียนกูไม่กล้าลงไม่กล้าลงเพราะอะไรไอเราไม่ได้กลัวทัวร์จะลงเรานะกลัวคนที่ไม่เข้าใจอาจารย์
แล้ว ลุกแล้ว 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 เอาแล้วนั่น นั่น
จะไปลงอาจารย์
อ๋อ
นั่นแรงแล้ว
ทั้งที่เราเป็นคนขอให้อาจารย์ด่า
แรงแล้ว ช่องของกอบค่ะ
แต่ตอนที่ขอ
อาจารย์ก็ไปตามใจอะไรเขามากมายอาจารย์
ช่องน้องกอบนะคะ
แล้วอาจารย์ก็รอกันมานะกูก็รอไปทำไมมันไม่ลงสักทีหนึ่งวะมันไม่กล้าลงหรือยังไงวะมันจะกลัวอะไรอะไรเงี้ยเราก็มานั่งรออยู่
นั่นถ่ายแล้วถ่ายแล้ว นั่น นั่น
ลงไปตรงทุกดอกเลย
นั่นนั่น
แต่จากนั้นอีกไม่นานไอ้ที่อาจารย์ด่า
ทำไม
นั่นนั่น
ไว้นะลงย้อนหลังนะ
อุ้ยเขาถามคือใครอ่ะ
ให้หมดเลยเหรอ
อะไรนะ
แฟนเก่าคือใครอ่ะ
ให้หมดเลยที่อาจารย์ด่า
อะไร
ไม่รู้ว่าฉันไม่รู้จักแฟนเก่าคือใคร
ที่อาจารย์ด่าเขาให้หมดเลย
ได้หมดเลยเดี๋ยวลงให้ก็ได้เดี๋ยวไปดูก่อนว่าวีโอนั้นลงได้ยัง
อ๋อ เราไม่จำเป็นก็ไม่ต้องลงก็ได้
เออ
ปล่อยให้ชีวิตเขาสงบสุขไป
สงสารฟอ
แต่ของกลุ่มเอางี้กลุ่มเพื่อนผมเนี่ยบางทีก็จะมีไม่ชอบทั้งแพรรี่ทั้งอาจารย์เบียร์
เขาด่าฟอร์เหรอ
เออ
อ้าว
เขาก็จะมาว่าเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แล้วก็คิดว่ามีคนของกลุ่มพวกหนูไม่ชอบพี่บ้างไหม
แฟนเก่าคนไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ก็มีเยอะ
ไม่น่ามีนะ
จริงฟอร์ใจเย็น
พี่ไม่ค่อยยุ่งกับใครนะ
แต่นี้ไม่มีแล้วไอ้เรื่องนั้นก็เหมือนกันที่เรื่องการเมืองนั้นเป็นอดีตไปแล้วสมัย
ลุกเลยไปแกลุกเลยอ่ะ
ครับ
ตอนเราเป็นพระเราก็คิดแบบนึงอะไรแบบนึงแต่ทุกวันนี้เราเป็นบุคคลสาธารณะคือเรารับฟังได้หมดไม่ว่าคนจะฝั่งความเห็นแบบไหนอะไรแบบไหนคือหนูว่ามี FC ที่เป็นคนทุกฝั่งแล้วทุกวันนี้หนูก็เฟดแล้วเราก็
อืม
อ่า
อยู่ในฐานะเป็นแม่ค้าเป็นคนให้ความเห็นทั่วไปซึ่งเมื่อกี้พูดไปนะคะเดี๋ยวคนจะว่าแพรรี่มึงว่าใครสลิมสลิมไม่มีแล้วเราตรงนี้ไม่มีคำว่าสลิมไม่มีแดงเดืออะไรไม่มีเราโอบรับคนทุกกลุ่มคนทุกฝั่งความเห็นเพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะ
อืม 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 อืมจบสวยอีกแล้ว
เลิศที่สุด
เออ
นะคะ
อ่ะย้อนกลับมา LGBTQ เลยครับผีเห็นผีไหมพระที่เป็น
ค่ะ
LGBTQ พระเนี่ยดูออกไหม
ถ้าตอนนี้เห็นรู้หมดเดี๋ยวจะพูดไม่พูดเรื่องหนึ่งถ้าออกมาตอนนี้รู้หมดเลยว่าองค์นี้ใช่ องค์นี้เรื่องหลวงเรื่องก็ต้องที่เพื่อนสวัสดีค่ะหลวงแม่
สวัสดีค่ะหลวงเจ
สวัสดีค่ะหลวงเจรู้แต่ว่าอาจารย์หนูเป็นคนถือแบบนี้นะหนูไม่ว่าพฤติกรรมอะไรของใครก็ว่ากันไปกรรมใครก็กรรมมันขอแค่ว่าอย่าทำอะไรที่เป็นเรื่องเสื่อมเสียและเป็นเรื่องฉาวโฉ่ที่แบบสังคมโจษจันอันเนี้ยคือถ้าทำแล้วมีประเด็นคือหนูไม่ไว้หมายความว่าหนูไม่เห็นแก่ว่าเออองค์เนี้ยเคยนับถือนะอะไรนะแต่ถ้าท่านทำอะไรที่มันเป็นความเสียหายส่วนรวมอ่ะ หนูจะตำหนิท่าน
นี่ชอบเขาความเห็นของระพินไพวันมากอันนี้เรียกเซียนพระได้ไหมครับเนี่ยที่มองออกเนี่ย มองออกว่าพระรูปไหนเป็น
แต่ว่าอย่างนี้ว่าสำคัญนะมันสำคัญมากกว่าเราไปส่องพระที่เป็นแบบองค์ๆอีกนะคือส่องพระเป็นองค์เนี่ยคนแบบต้องแบบไต่พระเครื่อง
ครับ
ดูพระเล่นพระก็ว่าไปแต่มันมีน้อยนะ เซียนพระที่ส่องพระมีเยอะแล้วนะอาจารย์แต่หนูอยากให้มีเซียนพระที่ส่องพระเป็นรูปๆบ้าง
ดูรู้เลย
รู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้ทำแบบนู้นแบบนี้ไม่
เป็นองค์กรที่รักกันมาตลอดและแพรรี่ชื่นชมองค์กรนี้มากถ้าแพรรี่ต้องเป็นผอ.สำนักพุทธ จะทำอะไรยังไงบ้างครับ
จะเช็คบิลพระมหาสมปองย้อนหลัง จะเช็คบิลพระมหาสมปองย้อนหลังสืบไปย้อนหลัง5 ปี
พี่เคยแค่เตะบอลตอนเป็นเณร หลวงปู่แล้วก็
อะไรปรับอาบัติย้อนหลังไงก็เหมือนท่านอะไรไงที่ปลอมตัวไปวัดไร่ขิงเขาบอกว่าเขาจะจัดการเราย้อนหลัง
พี่ธ
รบอกว่าจะดำเนินคดีย้อนหลัง
คดีไม่ย้อนหลังถ้าเป็นโทษครับยกเว้นเป็นคุณย้อนหลัง
เราจะปรับอาบัติ
นิดนึงเสียงเราไม่ค่อยดีเลยเสียงแตกจริงเหรอฮะ เสียงแตกเหรอทีมงานปรับหน่อย
เสียงปกติครับเหมือนแพรรี่บอกว่าโทรศัพท์มึงมีปัญหา
ลำโพงหลอดเปิดดังไปเปล่าเสียงแตกแล้วมั้ง
เสียงแตกแล้วอะค่ะของขวัญเนาะของขวัญไม่มีเลยอะ
พระที่อาบัติปาราชิกแล้วทำไมถึงบวชใหม่ได้
เป็นแล้วภาวนาอะไรอยู่ภาวนาอะไรอยู่ภาวนาอะไรอยู่ อะไรนะ
ส่งของขวัญให้หน่อยค่ะ
โอเคค่ะส่งของขวัญให้หน่อยน้องฟอร์ดเปล่า
เราวิจารณ์พระได้แค่ไหน
เสียงใครแตกอ่ะ
เสียงใครแตก
เสียงใครแตกครับเสียงใครแตกไหมตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะเสียงแตกเขาบอก
เสียงผมไหม
ช่องนี้ดีนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่เพราะว่าคนพูดเยอะ
ทีมงานกำลังปรับโอ๊ต
จริงเสียงแตกเสียงไม่ดีเสียง
ทีมงานกำลังปรับครับไม่เป็นไร
ทีมงานกำลังปรับให้นะครับ
แป๊บนึงนะคะทุกท่าน
ว่าไงน้องมีถามพี่ป้องครับ เสียงตดอะไรฮะ
ไม่ตดค่ะไม่ตด
เสียงติ๊กตอกเสียงติ๊กตอก
กำลังปรับให้อยู่นะครับอะไรนะฮะเราวิจารณ์พระได้แค่ไหนบางคนก็คันปากแต่ไม่อยากจะพูดกลัวบาปกลัวบาปถามอาจารย์เบียร์ครับ เราวิจารณ์พระได้แค่ไหนครับพระดีไม่ดีอะไร
ก็วิจารณ์ได้หมดแหละว่าวิจารณ์ได้ทุกเรื่องเรามีสิทธิเสรีภาพในการวิจารณ์แต่วิจารณ์มันต้องวิจารณ์ด้วยความสุจริตแล้วก็วิจารณ์ด้วยความสุภาพเราไม่สามารถที่จะไปจับจ้วงล่วงเกินพระแบบโอ้โหแบบด่าทอต่อว่าขนาดนั้นไม่ได้ก็แสดง
เสียงในไลฟ์สดของพี่สมปองค่ะที่แตกในช่องพี่ปอนแตกแต่ช่องเราไม่แตกค่ะ
เมื่อเราเสนอแนะอะไรจะวิจารณ์อะไรเราต้องหาทางออกให้กับเขาแล้วก็ต้องยืนตามธรรมตามวินัยอย่างล่าสุดเนี่ยในกรณี เจ้าวัดพระราชขิงเนี่ยอาจารย์ก็มีไปออกรายการหลายรายการ ซึ่งเราวิพากษ์วิจารณ์จริงเราตำหนิจริงๆแต่เราไม่ได้ด่าตัวพระ เราด่าต่อคนที่ทำผิดด่าต่อความเลวความชั่วเพราะฉะนั้นถ้าความเลวความชั่วทำจริงก็สมควรแก่การตำหนิจริงๆแต่
สวัสดีครับคิดถึงเช่นกันเลย
ความดีก็จะรักษาเขาเองพฤติกรรมจะรักษาเขาเองและสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็พูดเผื่อถึงพระที่คิดจะทำไม่ดีแบบเนี้ยให้เอาตัวเองเนี่ยออกไปซะศึกขาลาเพศออกไปอย่ามาอยู่จมอยู่ในบวรพุทธศาสนาเพราะไม่งั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะทำลายตัวเองด้วยและทำลายพระศาสนาด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความสุจริตแต่บวกเอาธรรมวินัยเข้าไปด้วยอย่าเอาความเห็นของตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างบางคนเนี่ย เรื่องกรณีเงินอย่างเงี้ยยังมีคนมาโต้อาจารย์อย่างเงี้ยไปทัวร์ลงแล้วบอกว่าใครสอนมึงมาว่าพระห้ามรับเงินอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าเคยสอนแบบนั้นหรือว่าห้ามพระรับเงินอาจารย์ก็แบบว่าก็พระพุทธเจ้าสอนไงผมไม่ได้สอนเองก็ไปเปิดดูในตำราก็ได้เลยเงี้ยคือเวลาเราทำอะไรให้เอาหลักอิงหลังไว้ ถูกไหมเอาหลักอิงหลังเอาหลักอิงหลัง
เอาหลักอิงหลัง
เอาหลักอิงหลัง
กลับจันเลยค่ะ
เอาหลัก
เราต้องไปหาหลักค่ะอาจารย์
เราต้องไปหาหลักอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราไม่มีหลักเลยมันจะไปกันเรื่อยเปื่อยเลอะเทอะไปหมดอย่างเงี้ยอันตราย
ก็คือวิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละถ้าอยู่ในแบบว่าพื้นฐานทางวินัยทางอะไรนะครับที่อาจารย์บอกไป
ใช่ค่ะในเพจของม่านฟ้าสมปองไทยสงฆ์
กลัวพระเณรน้อยใจบ้างไหม บางทีพระเณรระแวงกลัวแพรรี่ด่าเลยกลัวอาจารย์เบียร์ด่าเลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอาดีๆนะถ้าใครแบบสังเกตหนูนะพูดตอนที่พี่ปองอะไรมาคือหนูไม่ค่อยมีปัญหากับพระหนุ่มเณรน้อยเท่าไหร่ยกเว้นว่าเป็นเคสที่แบบมีความผิดประจักษ์จริงๆเนี่ยหนูถึงจะมีปัญหา
ให้เห็นไปเลยก็ได้
อ่ะ
ครับ จะ ยังไงต่อพระหนุ่มเณรน้อยไม่โดน
เพราะ
พระหนุ่มเณรน้อยดื้อ
เพราะว่าหนูจะรู้สึกว่าอย่างเป็นถ้าเป็นคุณเณรเนี่ยหนูจะรู้สึกว่าบางทีเณรหลายรูปท่านยังไม่บรรลุนิติภาวะ ท่านยังเป็น
ยังครับนั่ง รถคันของแกครับกับ
จะไปตำหนิ
ปอร์เช่
พระหนุ่มเณรน้อยเนี่ยหนูก็จะไปพูดถึงพระที่ท่านเป็นผู้ปกครองมากกว่าเหมือนถ้าเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าสำนักอะไรอย่างนี้ก็ท่านก็ควรกวดขันแล้วว่าก็
ขอของขวัญให้หน่อยครับ
ที่มันไม่งดไม่งาม
เมื่อยแล้ว
พระหนุ่มเณรน้อย
เมื่อยมือแล้วขอของขวัญหน่อย
ส่วนหนึ่งที่มันออกไปได้ก็เพราะว่าท่านหละหลวมหรือเปล่าล่ะ พระหนุ่มเนี่ยไม่เกินยังไม่ถึง5 พรรษาเป็นนวากาศต้องอยู่ในการดูแลของครูบาอาจารย์ทำไมเดี๋ยวนี้พระยังไม่ถึง5 พรรษาเลยเดี๋ยวหลายรูปนะตั้งตัวเป็นครูบาบ้างตั้งตัวเป็น เจ้าสำนักบ้างเป็นบางทีเป็นเจ้าวาดแล้วอย่างเงี้ยยังพระธรรมวินัยยังไม่แตกฉานยังไม่มีความรู้เลยเลยก็พยายามอยากจะทำตัวเป็นเกจิเป็นพระเถระอะไรเงี้ยมันปัญหามันอยู่ที่ไหนสำหรับหนูหนูไม่ได้มองปัญหาที่ตัวคนหนูมองในโครงสร้างและหนูคิดว่า พระพุทธเจ้าท่านวางหลักพระธรรมวินัยไว้ดีแล้วถ้าเรายึดตามนั้น
ที่ทางประเทศไทยเราจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวในทางโลก
ตายมาทำไมเปลี่ยนไปเร็วจังไรเราเป็นทางธรรมอยู่เป็นทางโลกอีกแล้ว
หมายถึงธรรมะนี่แหละเข้าวัดเข้าวาเยอะขึ้นไหม
น้องฟอร์ดนั่งดูพี่แพรรี่อยู่ครับน้องฟอร์ดนั่งดูพี่แพรรี่อยู่
อาจารย์เบียร์บอกจะไม่บรรยายแล้วอย่างเงี้ยเราจะไปฟังที่ไหนอาจารย์วางใครไว้แทนไหมอาจารย์
ไม่มีก็ไม่ได้วางใครก็ไปดูย้อนหลังเอาเดี๋ยวนี้มัน มัน digital footprint เนาะใครจะดูอะไรย้อนหลังก็ได้คืออย่าไปยึดติดที่ตัวบุคคลให้ไปยึดติดที่พระธรรมใครกล่าวธรรมได้ถูกต้องควรแก่การฟังบุคคลนั้นไม่ใช่จะต้องฟังธรรมจากอาจารย์คนเดียวเท่านั้นคนกล่าวธรรมตั้งเยอะตั้งแยะมันไม่จำเป็นต้องยึดติดที่ตัวบุคคลอาจารย์ก็สอนเสมอว่าอย่าไปยึดติดถ้ายึดติดแล้วเนี่ยเวลาบุคคลคนนั้นเกิดความเสื่อมขึ้นมาไม่ว่าจากการที่เขาเดินจากไปไม่ว่าจากการที่เขาล่มจมล้มเหลวเพราะตัวเขาเองสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะนั่งทุกข์ใจแต่ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นในหลักธรรมวินัยไม่สนใจที่ตัวบุคคลอันนี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ในปัจจุบันไม่ต้องไปทุกข์ร้อนกับใครเขาไม่ว่าเขาจะเลวจะชั่วสุดท้ายแล้วถ้าเรายึดหลักธรรมเราก็จะเปลี่ยนหาคนฟังธรรมใหม่จะไม่สนใจที่ตัวบุคคลเป็นหลักแต่ทุกวันนี้เราไปยึดที่ตัวบุคคลอย่างพ่ออย่างเวลามีใครมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเป็นพระเป็นอะไรขึ้นมาเคยสอนธรรมะอย่างดีวันหนึ่งเขาไปเกิดเดินสะดุดล้มขึ้นมาล่มจมล้มเหลวขึ้นมาก็เสียใจโอ้ยเสื่อมศรัทธาจังเลยเพราะมันไปยึดที่ตัวบุคคลพระพุทธเจ้าได้อุปมาว่าคนที่ยึดตัวบุคคลเนี่ยอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนนั่งอยู่เนี่ยแล้วเอาถั่วเนี่ยโรยลงตักในระหว่างที่นั่งฟังเนี่ยรับรู้หมดเลยสุดท้ายเวลาลุกขึ้นเนี่ยล่วงกราวหมดรับไม่ได้อีกกรณีหนึ่งก็คือเหมือนเอาหม้อเนี่ยคว่ำแล้วเอาถั่วเนี่ยโรยลงมันจึงไม่รับไม่สามารถรับอะไรเลย
อืม
เวลาที่เราไปยึดตัวบุคคลเนี่ยเวลาเราฟังอะไรเขาพูดเนี่ย พูดอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยเราจะยึดที่ตัวบุคคลอย่างอาจารย์เนี่ยคนชอบยึดที่ตัวบุคคลทางดีก็ตามทางไม่ดีก็ตามเขาก็จะมองแล้วว่าเฮ้ยอาจารย์พูดจารุนแรงจังเลยเนี่ยยึดตัวบุคคลแล้วไม่ฟังเนื้อหาที่อาจารย์กำลังจะพูดคนบางคนก็โอ๊ยอาจารย์พูดดีไปหมดทุกเรื่องไม่พูดผิดหรอกเนี่ยมึงก็ตอแหลอีกแล้วกูพูดผิดมึงก็ต้องว่าผิดกูพูดถูกก็ต้องว่าถูกต้องยืนตรงตามธรรมอันนี้ถึงจะถูกต้องไม่ใช่ยืนยอสรรเสริญต่อคนที่เราชอบจริงจังมากด่าทอต่อว่าต่อคนที่เราเกลียดชังมากต้องยืนตามเหตุผลเขาว่าเขาพูดดีหรือเปล่าพูดตามธรรมไหมถ้าตามธรรมฟังไปเถอะนั่นเรียกว่ายึดที่พระธรรมไม่ยึดที่บุคคล
อืม อืม โอ้โหเหมือนคนบอกนะฟังอาจารย์เบียร์แล้วใช้ชีวิตง่ายขึ้นไม่ต้องไปคำนึงถึงสีนั่นสีนี้อย่างนั้นอย่างนี้แล้ว
อืม
ใช้ชีวิตง่ายเลยมีคนบอกฟังอาจารย์ก็ใจง่ายฟังย้อนหลังซ้ำๆได้ตลอดค่ะตอนนี้เสียงดีขึ้นแล้วนะครับขอบคุณมากแต่เขาบอกว่าแพรรี่ห่างไมค์ไปหน่อย
ได้ไหมครับได้แล้ว
แพรรี่ไม่ค่อยห่างไมค์
ไม่หลอกไม่หลอก
ตอนนี้ทุกคนใช้ไวเลสเหมือนกันไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องเสียง
อ๋อไวเลสมีไวเลสครับมีไวเลส
อ๋อเหรอครับเรามีไวเลสนะครับแสดงว่า
เคลียร์หมดแล้วนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ